สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังนะคะ นี่ไปซื้อแว่นมาใหม่นะเนี่ย เป็นอันนี้ไม่ใช่แว่นสายตานะ เป็นแว่นสำหรับกันแสงสีฟ้า ที่จะกระแทกเข้าดวงตานะ เดี๋ยวสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว รบกวนแชร์ข่าวดีๆนี้ออกไปด้วยนะคะ ทุกคนจะได้รู้ทั่วทั่วกันเนาะว่าณตอนนี้นะคะทุกคน โอ้ my god โอไมครอน โอไมครอนเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสที่กลายพันธุ์เนาะที่หลายคนถ้าฟังข่าวมานะคะ และมีข่าวดีก็คือว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขของอ่า South of Africa เนาะแล้วก็อ่าอ่า ดับเบิลยู เอช โอ ใช่ไหมออกมาประกาศแล้วนะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเสียชีวิตเพราะโอไมครอนเลยนะทุกคน <laughs> ซึ่งมันก็ตรงกับที่หลักชีววิทยาเนาะของเชื้อไวรัสนะคะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยตอนแรกๆเนี่ย เขาก็จะแข็งแรงมากเพื่อนๆอย่างที่เราทราบกันเนาะแต่พอพอเขามีการเริ่มกลายพันธุ์แล้วเขาก็ขยายมันเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนผึ้งแตกรังหรือมดแตกรังเนี่ยเนาะพอมันกระจายไปทั่วเนี่ยมันจะติดง่ายแต่ตายยากค่ะตอนนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับไข้ไข้หวัดธรรมดาไปแล้วทุกคนก็จะติดโรคเกี่ยวกับโอไมครอนได้แต่ว่าก็จะไม่เป็นอะไรนะคะแต่นี้จะบอกแบบนี้ อ่าเดี๋ยว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าโอไมครอนเนี่ยมันมายังไงเนาะโอไมครอนเนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสโควิดที่มันไปกลายพันธุ์อยู่อ่ามันเกิดขึ้นที่แถบแอฟริกาใต้นะคะเพราะว่ามีการตั้งข้อสันนิษฐานกันเอาไว้ว่าที่นั่นน่ะ คือ โดยปกติเนี่ยเชื้อไวรัสมันจะกลายพันธุ์ก็ต่อเมื่อคนคนนั้นน่ะ มีร่างกายที่อ่อนแอแล้วไม่สามารถจะจัดการกับเชื้อไวรัสได้ค่ะซึ่งที่แอฟริกาใต้เนาะเขาก็สันนิษฐานว่าคนที่ติดเนี่ย เกิดจากการที่เขามีเชื้อไวรัส เอช ไอ วี อยู่ในตัวเขาซึ่งธรรมชาติของไวรัส เอช ไอ วี เนี่ยเขาจะมุ่งทำลายตัว T cell ในที่เรียกว่า helper cell นะคะเพราะว่า helper cell เนี่ยมันเป็นตัวที่จะสร้างพลาสมาขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการแอนติบอดีในร่างกายของคนเราทีนี้จุดอ่อนของคนที่เป็น เอช ไอ วี ก็คือว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายของเขาเนี่ยจะไม่มีตัว helper cell เพราะเขาถูกเชื้อไวรัสเนี่ยโจมตีอยู่ตลอดเนาะมันก็เกิดมันก็เลยเกิดผลให้มีการกลายพันธุ์ของเจ้า ไวรัสโอไมครอนได้ซึ่งมันเกิดขึ้นมาจากที่ แอฟริกาใต้นั่นแหละทีนี้ วันนี้ล่าสุดนะคะจากข้อมูลนะซึ่งเนพูดมาเสมอนะคะว่าเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยมันจะต้องมีวันที่ จบเขาเรียกว่าจบเกมจบสิ้นกันสักทีมันเข้าเขาเรียกว่ามันเข้าหลัก กฎแห่งอนิจจังเนาะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะทีนี้ตามธรรมชาติของเชื้อไวรัสเนี่ยเขาก็อ่อนกำลังลงเนาะเขาต้องการที่จะอยู่รอดเขาก็ต้องพยายามที่จะกลายพันธุ์ กลายพันธุ์ยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้อยู่รอดซึ่งถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจระบบชีววิทยาของร่างกายนะคะเชื้อโคโรนาเนี่ยมาอาศัยอยู่ในจมูกของทุกคนนะแต่ทุกคนไม่เป็นอะไรเพราะอะไรเพราะว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยแข็งแรงกว่าค่ะ จะเปรียบแบบนี้นะคะเพื่อนๆร่างกายของเราเนี่ยเปรียบเสมือนประเทศประเทศหนึ่งนะ เวลาที่ประเทศของเราเนี่ยมันจะต้องมีแบบผู้คนหลากหลายเนาะมันไม่ใช่มีแต่พวกเรากันเองอะค่ะมันก็จะมีคนต่างชาติเข้ามาแต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย เขาจะต้อง เหมือนกับเวลามีเชื้อโรคเข้ามานะเขาจะต้องมีการเจรจาสื่อสารกันนะคะ ร่างกายเนี่ยเขายอมให้เชื้อโรคเข้ามาอยู่แต่ว่าเขาจะสั่งเลยว่าห้ามมาเรียกว่า อยู่ได้นะแต่ก็ต้องอย่ามารบรบกวนร่างกายเนาะอันเนี้ยเขาจะมีการสื่อสารกันซึ่งเจ้าเชื้อไวรัสเนี่ยเขาก็พยายามที่จะปรับตัวอยู่ให้ได้แต่ เวลาที่สมมุติว่าในประเทศของเราเกิดการอ่อนแอเนาะมันก็จะมีไส้ศึกอะค่ะไส้ศึกก็เหมือนไอ้เจ้าเชื้อไวรัสที่มันมาฝังตัวอยู่ในร่างกายของเราเหมือนคนที่เป็นเชื้อมะเร็งเหมือนกันนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำพูดว่าพวกเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้นะเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีเชื้ออยู่ในตัวกันทุกคนเลยเวลาที่เราเกิดการอ่อนแอเกิดการเพลี่ยงพล้ำเนาะมันก็จะทำให้พวกเชื้อโรคที่ฝังตัวอยู่ในตัวเราเนี่ย เขาเรียกว่าเกิดการสำแดงฤทธิ์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะการที่เราจะไปแก้ที่ภายนอกเราต้องมาแก้ที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ เราต้องเข้าใจแบบนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตเนาะ ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยไม่ได้มีแต่เซลล์มนุษย์อย่างเดียวนะคะเซลล์มนุษย์เนี่ยมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือจุลินทรีย์เชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียยีสต์เนาะเข้ามาอาศัยอยู่ในเนี้ยก็เหมือนประเทศ แต่ละประเทศเนาะมันก็จะมีโจรเข้ามาอยู่ในเนี้ยแต่อยู่ด้วยกันสงบสุขเพราะอะไรเพราะว่าเหล่าทหารพยาบาลตำรวจที่ดูแลดูแลประเทศหรือว่าดูแลร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากพอค่ะเขาก็จะบริหารจัดการได้เนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเกิดการอ่อนแอเกิดการเพลี่ยงพล้ำเราก็จะเราก็จะถูกเชื้อโรคโจมตีนะคะยกตัวอย่างเหมือนคนที่เป็นเซลล์มะเร็งแบบนี้เนาะเพราะว่าเกิดความเป็นกรดในร่างกายที่สูงมากๆจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าทุกคนนะตั้งข้อสังเกตดีๆนะคะ คีย์เกี่ยวกับเรื่องการเป็นโรคเนี่ยมันมีหลักการเดียวกันเลยค่ะ หลักการที่จะเกิดโรคนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเกิดภาวะการอักเสบอยู่ตลอดเวลา คนคนนั้นเนี่ยจะง่ายต่อการที่เกิดโรคทุกๆโรคเลยนะคะ ภาวะการอักเสบมันเกิดขึ้นจากการที่เรากินอาหารที่ไปสร้างความอักเสบให้กับร่างกาย อาหารยุคใหม่นะ อาหารอุตสาหกรรมเคมี อาหารแปรรูป อาหารขยะ เดดฟู้ด ฟาสต์ฟู้ด กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำให้ร่างกายเกิดกระบวนการการอักเสบตลอดเวลา ถ้าสมมุติว่าวันนี้เรามีความบกพร่อง เราก็จะง่ายต่อการที่ติดเชื้อโรค หรือง่ายต่อการที่จะเกิดการอักเสบ หรือการที่โรคกำเริบนะ แต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนปกติและเรากินอาหารทั่วๆไปเนาะ อาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะฉะนั้นการมีความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและชัวร์ที่สุดนะคะ เพราะคนที่มีความรู้เนี่ยจะรอดในทุกสถานการณ์นะคะ อย่างที่เนจะพูดเสมอนะคะ ว่าจริงๆแล้วในโลกในโลกใบนี้ เราสามารถที่จะไม่ต้องเป็นโรคได้ หมดสิทธิ์ที่จะเป็นมะเร็ง หมดสิทธิ์ที่จะเป็นโรคร้ายๆได้ ถ้าเราเข้าใจนะ วิธีการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองเนาะ นั่นก็คือการทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ร่างกายเราไม่เกิดภาวะการอักเสบซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนแบบนี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณคุณตะวันมากเลยนะคะ อ่า สรุปก็คือว่าการที่ร่างกายเราจะไม่อักเสบ ข้อที่หนึ่งเนาะ หยุดอาหารที่ทำให้ก่อการอักเสบ อาหารแป้งขาว เส้นขาว อาหารแปรรูป น้ำตาลเทียม น้ำตาลฟรุกโตส น้ำตาล corn syrup ไขมันเทียม corn syrup เนี่ยนะคะเพื่อนๆ เวลาเราพูดแบบนี้ทุกคนก็จะนึกไม่ออกว่ามันคืออะไร จริงๆแล้ว corn syrup เนี่ยมันคือการนำข้าวโพดที่เป็น จี เอ็ม โอ เนาะ แล้วเอามาแปรรูปให้มันเป็นน้ำตาล ต้นทุนมันถูกค่ะ ต้นทุนอันนี้ถูกมาก แล้วมันมีความหวานมาก แต่ว่าความร้ายกาจของมันเนี่ยมันไปก่อโรค มากกว่าที่เรากินน้ำตาลปกติทั่วไปอะค่ะ ไอ้น้ำตาล corn syrup เนี่ยมันเป็นเหมือนน้ำตาลแปรรูปอะ เหมือนกับพวกไขมันเทียมก็เช่นเดียวกัน ไขมันเทียมที่นำเอาถั่วเหลืองเนี่ยมาผ่านกระบวนการเนาะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ไปขวางกั้นการดูดซึมสารอาหาร ที่จะนำไปเลี้ยงระบบทุกระบบนะคะ เวลาที่เรากินไขมันเทียมหรือเวลาที่เรากินน้ำตาล น้ำตาล corn syrup น้ำตาลฟรุกโตสพวกเนี้ย คนที่เป็นพวกเกาต์พวก กลุ่ม เอ็น ซี ดี เนาะ เวลากินของพวกนี้เข้าไปมันจะเกิดภาวะการอักเสบ โดยที่บางทีเจ้าตัวก็ไม่รู้ตัวนะ คนเป็นเบาหวาน คนเป็นโรคอ้วนเนี่ยจะเกิดภาวะการอักเสบ คนที่เป็นมะเร็งก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะมีสุขภาพดีแบบสูงสุดนะคะ เราก็ต้องรู้เรื่องนี้ว่า อ๋อ เราก็แค่ทำให้ร่างกายไม่เกิดการอักเสบ ด้วยการเปลี่ยนอาหารการกินนะ หยุดกินอาหารที่มันก่อทำให้เกิดการอักเสบ อีกอันนึงที่เนยอยากอยากจะให้ทุกคนมีความรู้ก็คือว่าอาหารที่มันจะทำให้เกิดการอักเสบ มันจะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินน่ะมีการหลั่งที่สูงมากขึ้นนะคะ นะเมื่อไหร่ก็ตามที่ฮอร์โมนอินซูลินมันหลั่งสูงๆแบบนี้ร่างกายมันจะอักเสบอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสมมติวันนี้มีคนบอกว่าคุณเนอยากจะเพิ่มน้ำหนักเวลาเราเพิ่มน้ำหนักเราอย่าไปกินพวกแป้งนะคะเพิ่มน้ำหนักเนี่ยเราใช้การกินถั่วแทนเนาะอย่างอย่างเนบางทีอยากเพิ่มน้ำหนักเนก็ชงโปรตีนถั่วกินหรือว่าไปกินผักเช่นมะละกอเคี้ยวมันทั้งวันกินมันทั้งวันเลยกินมันตลอดเวลาถึงแม้เราจะกินตลอดเวลาแบบเนี้ยแต่ฮอร์โมนอินซูลินเรามันก็ไม่ได้หลั่งไม่ได้อักเสบเท่ากับเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เส้นเล็กเท่ากับเราไปกินสปาเกตตี้นะเท่ากับเราไปกินขนมหวานอะไรแบบเนี้ยคือเราต้องฉลาดในการที่จะเลือกกินเนาะถ้าเราอยากจะมีน้ำหนักที่เพิ่มแบบมีคุณภาพแล้วก็ไปเอาหัวเผือกหัวมันเม็ดขนุนไอ้กลุ่มที่เป็นธรรมชาติเดิมพวกเนี้ยมากินนะคะแล้ววิธีกินง่ายๆอย่างนี้เนี่ยปั่นกินค่ะปั่นกินแล้วแล้วก็ดูดกินเราก็จะได้กินในปริมาณที่แบบกินได้เยอะเนาะแต่ถ้าให้มาเคี้ยวบางทีเราก็เคี้ยวไม่ไหวแล้วก็ดูดเป็นน้ำนมเนี่ยก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักให้เราได้นะอ่าสรุปก็คือว่างดอาหารมีพิษนะแล้วก็ทำไงก็ได้ให้ฮอร์โมนอินซูลินของเราเนี่ยไม่หลั่งหรือหลั่งน้อยที่สุดคำว่าหลั่งน้อยที่สุดก็คือมันก็จะเหมือนกับว่าเราอาจจะยังไม่ได้หยุดอาหารพิษแต่เราลดค่ะลดอาหารที่มีพิษลงและเลือกเลือกกินนะคะกับอีกแบบนึงอ่าการแก้อาการของร่างกายเนี่ยสำคัญมากเลยการแก้อาการและการกระตุ้นให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงเนาะจะด้วยการที่สมมุติเราเป็นอะไรอยู่เราก็จัดการซะนะ <laughs> เพราะว่าถ้ามันเป็นแล้วไม่จัดการเนี่ยเดี๋ยวมันจะเพิ่มโรคนะอย่างวันนี้ถ้าใครเป็นอะไรเราก็แก้อาการวิธีการแก้อาการเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้วิธีของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยจะบอกแบบนี้นะคะแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเขาจะมี อันนี้เนขอขอพูดเลยนะว่าเขาก็ไม่ผิดนะเพราะเขาเรียนมา พอเขาเรียนมาหลักสูตรของแพทย์ปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามีปัญหาก็ต้องกินยาเคมีต้องฉีดยาผ่าตัดฉายแสงคีโมสมมุติอันนี้เป็น concept เป็น step ของเขาซึ่งเราจะไปโทษเขาไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนจะบอกให้เราอยู่บนโลกใบนี้เราต้องเรียนรู้นะว่าระบบของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาจะคุยได้แต่ภาษาเนี้ยถ้าสมมุติเราจะไปคุยภาษาว่าเนี่ยหมอจะกินอาหารเสริมกินสารสกัดจะกินสมุนไพรเขาจะไม่คุยด้วยนะคะเพราะว่าหมอเขาไม่ได้ถูกเรียนรู้เรื่องสมุนไพรเรื่องสารสกัดหรืออะไรเขาเขาไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้มาเนาะเขาเรียนรู้แต่ว่าถ้าคุณป่วยนะเขาก็จะไป search ดูยาที่แก้ภาวะการอักเสบแก้อาการเจ็บปวดหรือถ้าสมมุติว่าเราเกิดปัญหามากกว่านั้น จะต้องอมีเนื้องอกจะต้องผ่าตัดเขาก็ผ่าจะต้องฉายแสงจะต้องคีโมอันนี้เป็นระบบของแพทย์แผนปัจจุบันซึ่งเราเรามีหน้าที่เรียนรู้ว่าอ๋อระบบนี้เขาทำแบบนี้แล้วเราก็ต้องมาวิเคราะห์ตัวเราเองว่าตัวเราเนี่ย เหมาะสมกับระบบไหน เพราะเนถึงบอกว่าเราอย่าฝากชีวิตเอาไว้กับผู้ใดผู้หนึ่งองค์กรใดองค์กรหนึ่งชีวิตของเราสิทธิเราต้องดูแลตัวเองนะคะ อ่าแล้วพอเสร็จแล้วเรารู้ว่าอ๋อถ้าทางการแพทย์เขาจะต้องทำแบบนี้นะแล้วถ้ามาแพทย์ทางเลือกล่ะหรือว่าธรรมชาติบำบัดล่ะต้องทำยังไง อันนี้จะยกตัวอย่างกรณีสมมุติว่าเวลาตอนนี้เราเป็นเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกอักเสบเนาะถ้าเราไปทางแพทย์แผน แผนปัจจุบันเนี้ยเขาก็จะให้เรากินยาก่อนถ้ากินยาแล้วไม่ดีขึ้นก็จะมีการทำกายภาพบำบัดถ้าทำแล้วไม่ดีขึ้นอ่ะก็มีการผ่าตัดลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเรามาในฝั่งของแพทย์ทางเลือกหรือธรรมชาติบำบัดแพทย์ทางเลือกเนี่ยจะไม่ไม่ตัดอวัยวะทิ้งไปนะคะแต่จะทำด้วยการแก้ที่ต้นเหตุของสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเนาะอย่างภาวะเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกแบบเนี้ยเขาก็จะมีการจัดกระดูกนะมีการปรับกระดูกมีการ เปลี่ยนการกินอาหาร อะไรก็แล้วแต่พวกนี้ก็จะช่วยได้และตอนนี้ดีกว่านั้นอีกค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะเวลาถ้าเรารักษาร่างกายเนี่ยจะบอกให้การรักษาแบบแก้อาการเนาะไม่ว่าจะกินยาจะผ่าตัดจะฉายแสงจะคีโมหรือแม้แต่ เรื่องอื่นๆนะคะมันเป็นการแก้ไขแล้วก็รักษาอย่างเดียวซึ่งมันไม่ถาวรค่ะการแก้ไขและรักษามันไม่ใช่การฟื้นฟูหรือว่ากระตุ้นให้มีการป้องกันตัวเองเนาะสิ่งที่เราควรจะทำคือเราต้องทำไงก็ได้ให้ร่างกายเนี่ยกลับมาฟื้นฟูแล้วก็มีการเขาเรียกว่าป้องกัน ไม่ให้มันเกิดมาอีกอันนี้คือเขาเรียกว่ามาตรฐานสูงสุดของการที่ดูแลสุขภาพถ้าเราสามารถฟื้นฟูกระตุ้นและทำให้ร่างกายเกิดกระบวนการป้องกันสมมติยกตัวอย่างเช่นเนาะ คนที่เคยเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยไม่ต้องกลับมาเป็นมะเร็งอีกแล้ว นอกจาก แก้อาการรักษาไปแล้วจะต้องมีกระบวนการในการป้องกันตัวเองวิธีการป้องกันทำไงล่ะ อย่างที่เนบอกเนาะการป้องกันก็คือทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยแข็งแรงและทำให้ ดี เอ็น เอ หรือยีนเนี่ยกลับมาทำงาน ที่เป็นปกติที่ไม่เพี้ยนนะคะเพราะเวลาที่คนเราป่วยเพี้ยนร่างกายอ่อนแอเนี่ยมันเกิดมาจากภูมิคุ้มกันของเราขาดประสิทธิภาพพร้อมทั้งเกิดจากการเกิดจากการที่ยีนหรือว่า ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยขาดประสิทธิภาพ แล้ววันนี้นะคะสมมุติว่าถ้าเราเป็นคนที่อ่อนแอเนาะ เชื้อไวรัสเนี่ยต่อให้มีเชื้อที่อ่อนๆมากๆคนอ่อนแอก็จะเป็นหวัดง่ายนะคะอย่างเช่นอากาศเปลี่ยนแปลงนิดนึง พอเจออากาศก็ถ้าภูมิคุ้มกันของเราขาดประสิทธิภาพเราก็จะติดหวัดและเราก็จะไอเราก็จะจามแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้การกระตุ้นหรือว่าป้องกันให้เราไม่ต้องเป็นอีกได้เนี่ยเราก็ต้องรีบทำนะคะเพื่อนๆอ่ะสรุปนะวันนี้มีข่าวดีเนาะก็ทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะ เขาเรียกว่าได้ได้ข่าวดีแบบนี้แล้วแต่ว่าการ save ตัวเองการ save ตัวเองเนี่ย เนเนคิดอย่างนี้นะคะการ save ตัวเองที่ดีที่สุดคือการทำภูมิต้านทานของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอๆซึ่งอันนี้เนเนสารภาพกับทุกคนตรงๆเลยนะว่าเนเป็นคนที่ไม่กลัวโรคนะไม่กลัวเชื้อไวรัสโควิดแล้วเวลาที่เนไปไหนไปไหนเนี่ยแต่เนก็ save นะ ก็ safe ไม่ใช่ไม่ safe แต่เราไม่กลัวแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทเราก็ไม่เขาเรียกว่าเราไม่ไปทำผิดประเพณีเขาอะเนาะเหมือนประเพณีเขาให้ทำแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปแปลกแยกกับเขาเราก็ป้องกันตัวเองแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือป้องกันในภูมิต้านทานของเราอะค่ะทำตับของเราให้แข็งแรงด้วยการกินอาหารที่เป็นผักพืชเป็นหลักนะคะกินผักให้มันฝั่งเยอะๆนิดนึงแล้วก็ทำไงก็ได้ที่ทำให้ตับเนี่ยเกิดกระบวนการการขับพิษที่ดี มีหลายคนนะที่จะที่มักจะถามว่าคุณเนะจะฉีดวัคซีนหรือไปฉีดวัคซีนมาแล้วแล้วจะปฏิบัติตัวยังไง เคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะเวลาเราฉีดวัคซีนเนี่ยคนที่เขาไม่มีผลข้างเคียงเนาะเพราะว่าระบบในร่างกายเขามีกระบวนการในการปกป้องตัวเองในการกำจัดพิษในการสร้างสมดุลต่างๆเนี่ยเป็นปกติแต่ในคนที่ ร่างกายที่อาจจะเสียสมดุลนิดนึงเวลาวัคซีนธรรมชาติของวัคซีนเวลาฉีดเข้าไปเลือดเลือดจะหนืดนะคะเลือดจะมีการแบบไหลไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่วิธีการแก้ไขก็คือทำยังไงก็ได้ให้เลือดลมไหลเวียนเดินสะดวกเราก็ช่วยร่างกายด้วยการดื่มน้ำคลอโรฟิลเนี่ยคลอโรฟิลเนี่ยเป็นอาหารของเลือดนะหรืออีกวิธีนึงก็อาจจะดื่มน้ำเกลือดำก็ได้น้ำขิงน้ำสมุนไพรพวกเนี้ยทำให้เลือดลมของเราไหลเวียนเดินสะดวกแล้วก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันตลอดทั้งวันนะเนาะเราดื่มน้ำให้ได้เพียงพอส่วนใหญ่เนี่ยบางทีถ้าเราไม่ได้ตั้งใจดื่มน้ำเราจะดื่มน้ำน้อยเวลาไปฉีดวัคซีนมาหลายๆคนจะมีอาการที่ที่เล่าให้ให้ในฟังเนาะว่าเอ่อมีอาการชาไปครึ่งซีกแบบเนี้ยซึ่งนี่แหละเราก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็เสริมด้วยเป็นสมุนไพรที่มีความเป็นด่างอะค่ะเพื่อเพื่อทำให้เลือดเราไหลเวียนดีแล้วก็หมั่นเดินเคลื่อนเนื้อเคลื่อนตัวออกกำลังกายแล้วที่สำคัญก็คือ สิ่งสำคัญมากเลยคือเมื่อเราตัดสินใจไปฉีดวัคซีนแล้วอย่าไปกลัวอย่าไปวิตกนะคะเพราะการวิตกเนี่ยมันมันสั่งจิตใต้สำนึกของเราให้กลัวเนาะแล้วเวลาเกิดความกลัวเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งสารเครียดเราต้อง ไร้ความทุกข์อะค่ะถ้าเราตัดสินใจจะทำอะไรแล้วเราก็ต้องคิดว่าเนี่ยเราเนี่ยปลอดภัยเราจะปลอดภัยอันนี้ต้องสะกดจิตตัวเองไว้เลยนะเวลาที่เราทำอะไรแล้วเราต้องเชื่อมั่นแล้วเราแต่มันก็ต้องศึกษาดีแล้วแล้วเราก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเนาะแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าอ๋อสิ่งที่ทำเนี่ยปลอดภัยเนี่ยเราต้องบอกกับร่างกายแบบนี้ถ้าตัดสินใจจะทำอะไรไปแล้ว แต่แต่ก่อนที่จะทำอันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนาะหาความรู้ให้ได้เพียงพอสำหรับตัวเราเองค่ะแล้วพอเราหาความรู้แล้วพอเราเออเราโอเคเราชัวร์แล้วทำแล้วก็ทำด้วยความเบิกบานดีใจอิ่มใจแบบปลอดภัยแน่นอนอะไรแบบเนี้ยสิ่งเนี้ยมันสำคัญมากใจสำคัญเนาะเพราะฉะนั้นนี่แหละก็เป็นข่าวดีสำหรับทุกคนแต่ว่าเพื่อให้ เพื่อให้แบบชัวร์นะสำหรับใครที่อยากเสริมภูมิคุ้มกันนะเสริมให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงเนี่ยจะแนะนำเบต้ากลูแคนตัวนี้นะเป็นตัวที่เอ่อเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการเป็นหวัดไปอยู่ในผู้คนมากๆก็ไม่ต้องกลัวการติดเชื้อมาอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเขาเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราให้แข็งแรงส่วนตัวที่จะเป็นตัวปกป้องป้องกันไม่ให้โรคมันกลับมากำเริบอีกหมายถึงว่าหายโรคอย่างถาวร คอนเซปต์เป็นแบบนี้นะ แต่ไม่ใช่ว่ากินกระปุกเดียวแล้วหายโรคอย่างถาวร แต่มันต้องค่อยๆกินไปต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะ กินไปตลอดตลอดเนี่ยมันช่วยทำให้เขาเรียกว่าช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคอีก ช่วยลดภาวะการเจ็บป่วยไม่ให้โรคกลับมากำเริบ นั่นก็คือการกระตุ้น ดี เอ็น เอ หรือกระตุ้นโปรตีน เนิร์ฟ ทู และ เนิร์ฟ วัน ในร่างกายของเรานั่นเอง ซึ่งถ้าสมมุติว่าใครสามารถที่จะ activate ได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่างานวิจัยเนาะ งานวิจัยเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปเปิดดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นโปรตีน เนิร์ฟ ทู นะ โปรตีน เนิร์ฟ ทู เนี่ยเขาจะช่วยทำให้ ดี เอ็น เอ ของร่างกายเนี่ยเกิดกระบวนการการปกป้องตัวเอง แล้วเกิดกระบวนการในการกำจัดพิษ ดีท็อกซ์ พิษที่ตับเนาะ อันนี้มันจะเกิดโดยอัตโนมัติเลย ถ้าเราทานสม่ำเสมอ สม่ำเสมอต่อเนื่องต่อเนื่องแบบระยะยาวนะคะ เรียกว่าถ้าใครที่ กระตุ้นหรือว่า activate ด้วยการทานผลิตภัณฑ์ที่เนบอกตั้งแต่วันนี้นะ มันเท่ากับเป็นการลดเส้นทางการเกิดมะเร็ง ลดเส้นทางการเกิดโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี อะค่ะ อันนี้มันเป็นทางรอดนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะ ทัก inbox เข้ามาเดี๋ยวนี้ส่งข้อมูลให้ดูนะคะ สรุปก็คือวันนี้เรามีความสุขนะคะ อย่าลืมนะว่า โอ้ my god เนี่ยเขา เหมือนกับว่ามันเป็นเขาเรียกว่า จะใช้คำว่าอะไรดีอะ มันเป็นอะไรนะ เหมือนกับว่าสัญญาณที่ดีอะเนาะ ว่าทุกอย่างเนี่ยกำลังจะดีขึ้นดีขึ้น เดี๋ยวทุกอย่างก็จะ นั่นแหละ นะคะ เนก็ขออวยพรให้ทุกคนนะ ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจอะไรกัน แต่สิ่งสำคัญเราดูแลหัวใจของเรานะ แล้วเราพูดกับตัวเองว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ปลอดภัย <laughs> ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตเราก็จะไปสู่หนทางที่ดีที่สุด เป็นขาขึ้นตลอดนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย